คิดถึง
ค่ะ
ต่างๆนานานะครับวันนี้
ค่ะ
รวม
รวมกันหมดเลยเนาะก็คือจะเป็นนักเรียนที่
ใช่แล้ว
สามารถที่จะโชว์ได้แล้วก็ มีเวลาพร้อมตรงกันวันนี้
ใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวผู้ปกครองจะงงว่าเอ๊ะ KPN Chiang Mai ทำไมมีนักเรียนแค่10 กว่าคนไม่ใช่นะคะแต่พอดีว่าวันนี้เนี่ยเราจัดงานวันนี้แล้วก็ทุกๆคนที่มาแสดงเนี่ยพร้อมเวลาตรงกันวันนี้พอดี
ครับผมคุณครูแต่ละคนก็
คุณครูแต่ละคน
คัดลูกศิษย์
ใช่
ที่พร้อมสำหรับการแสดงในวันนี้มา
ค่ะ
แสดงกันอย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ผู้ปกครองหลายๆท่านอาจจะยังงงใช่ไหมคะครูสจวตว่า recital คืออะไรทำไมมันคือมีความหมายว่ายังไง
Recital ก็ เหมือนคอนเสิร์ตของนักเรียนนะครับแต่เราจะ
ใช่
บางที่ก็เรียกว่าคอนเสิร์ตก็ได้เดี๋ยวเราจะเรียกว่าคอนเสิร์ตก็ได้เราเรียกว่า
ค่ะ
recital คือการที่ให้นักเรียนนำวิชาที่ ได้ร่ำเรียนมาใช่
ได้เรียนมาแต่ละวิชาส่วนใน week นี้เนี่ยของ KPN Chiang Mai เนี่ยก็จะเป็นสัปดาห์ของการร้องเพลงส่วน
ร้องเพลงครับก็จะมี
ใช่สัปดา
วิชาอื่นๆด้วยนะครับ
ห์หน้าก็จะเป็นกีตาร์เดือนต่อไปก็จะเป็นเปียโนคุณครูก็จะให้น้องที่สามารถแสดงได้ออกมาแสดงกัน
ครับ ใช่
ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้พร้อมไหมคะคุณครูสจวตเพราะว่าครู
มีการแสดงทั้งหมด13ชุดนะครับ
ค่ะ ใช่ 13 ชุดแต่ก็จะมีกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มน้อง
กลุ่มชายเป็นกลุ่ม girl group นะครับ
girl group เนาะตัวน้อย
ใช่น้องเอมี่มินนี่น้องมุกใช่ไหมครับน้องมุก
ใช่ ค่ะนอกนั้นก็จะร้องเดี่ยวกันหมดเลย
ครับผม
ค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรารับชมกับบทเพลงแรกกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวครูสจวตจะเล่นเปียโนให้น้องพลอยด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับน้องพลอยวัชราพรสนิทเหลือนะครับ
สนิทเหลือ มาในเพลง
รักปาฏิหาริย์ของลูลา
<laughs> ค่ะค่ะ
โอเคครับ
ลุลานะค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะเดี๋ยวขอประกาศนิดนึงนะคะท่านผู้ปกครองที่จอดรถตรงข้างใน มันดาเลเนี่ยค่ะเราขอรบกวนเข้าไปจอดตรงข้างในสุดเลยอะค่ะที่จอดอยู่ตรงทางเข้าตรงนี้ค่ะเดี๋ยวรบกวนผู้ปกครองเข้าไปจอดตรงข้างในด้วยอะค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเรารอ
ลุลาเลยไหมคะ
ครับผมหรือว่าถ้าอยากไปย้ายรถก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเรารอก็ได้
อ๋อ
เผื่ออยากดู
มีใครต้องไปย้ายไหมคะ
โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกันนะครับ
โอเคค่ะ เริ่มเลยละกันค่ะขอเชิญน้องพลอยค่ะ
ก็เป็นเวทีแรกของน้องพลอยนะครับ น้องพลอยเพิ่งมาเรียนได้คอร์สหนึ่งใช่ไหมครับอีกคอร์สหนึ่ง
ค่ะ ใช่ไหมคะ
นะครับจะหมดคอร์สหนึ่งละ
ค่ะ โอเคค่ะขอกำลังใจให้น้องพลอยด้วยนะคะ
ในวันที่ท้องฟ้าสีม่วง ต้องเจอกับหยาดฝน ต้องทนหนักแค่ไหน แต่ว่าใจฉันลึกๆไม่เคยนึกจะหวั่นไหว ด้วยความรักมันต้องผ่านไปด้วยดี รอคอยอดทนได้ ทุกอย่าง เพราะฉันมีความหวัง และยังเชื่อต่อไป ว่าต้องมีใครคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ไหน จะได้พบจะได้เจอในสักวัน ฉันยังรอคอยปาฏิหาริย์เชื่อว่าวันหนึ่งจะมาถึง ครึ่งหนึ่งของฉันที่มันขาดหายไป ใครที่รักกันจริงคนนั้น คนที่เคยฝันเขาจะมาอยู่ข้างกัน จริงๆ ในวันที่ต้องมี น้ำตา อะไรที่มองหา มันดูห่างออกไป แต่ความหวังแค่เล็กๆก็พอแล้วเพื่อปลอบใจ โลกคงไม่กว้างเกินกว่าจะพบกัน ฉันยังรอคอยปาฏิหาริย์เชื่อว่าวันหนึ่งจะมาถึงครึ่งหนึ่งของฉันที่มันขาดหายไป ใครที่รักกันจริงคนนั้น คนที่เคยฝันเขาจะมาอยู่ข้างกัน จริงๆ สิ่งคนนั้น คนที่เคยฝันเขาจะมาอยู่ข้างกัน สักที
ขอเสียงปรบมือให้น้องพลอยด้วยนะคะ เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน น้องพลอยเรียนกับครูสจ๊วตใช่ไหมคะ เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมงานแรกเลย อันนี้คือต้องบอกกันเลยว่าน้องพลอยเนี่ยเพิ่งเรียนมายังไม่ถึงคอร์สเลย
ยังเลยครับ
ใช่ไหมคะลองได้เก่งขนาดนี้เลยลูกศิษย์ครูสจ๊วตใช่ไหม
ใช่ครับตื่นเต้นแต่
ตื่นเต้นมากด้วยเนาะถือว่าเป็นไงบ้างคะ
ถือว่า ผลงานน่าพอใจครับเรื่องตัวโน้ตอะไรตัวโน้ตอะตัวโน้ตอะไรผ่านนะครับ
โอเคผ่าน ไปก่อนเลย ค่ะโอเค
แต่ความตื่นเต้นนี่คือต้องใช้ประสบการณ์
เนาะต้องขึ้นหลาย ๆ เวทีเนาะเพราะว่าการเรียนร้องเพลงเนี่ยน้องก็คือจะเก่งได้ก็ต่อเมื่อน้องได้ฝึกขึ้นเวทีบ่อยๆใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้น้องพลอยไปพักก่อนเนาะขอเสียงปรบมือให้น้องพลอยอีกครั้งด้วยค่ะ ต่อไป